ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แตนก็พาเพื่อนๆมาเข้าสวนอีกตามเคยนะคะ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมแปลงผักแล้วก็ผักที่เราลงไว้นะคะ ตรงนี้แตนลงกวางตุ้งนะคะ ก็โรยๆนะคะ ใช้โรยเอานะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นฟักทองลูกผสมนะคะ เขาเรียกฟักทองลูกผสม อันนี้เป็นลงถั่วลันเตานะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะ แต่ลงบรอกโคลีนะคะเพื่อนส่วนแปลงนี้เป็นซูกินี่นะคะ เป็นซูกินี่ลูกยาวๆอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ลงไว้ครั้งที่3ค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่3มะเขือยาวก็ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีลูกหลงเหลือให้เห็นอยู่นะคะ ก็ประมาณ 3-4 ลูกค่ะเพื่อนๆ ลูกเล็กมากเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ นี่โหระพายังเป็นผักเดิมๆที่เคยปลูกไว้นะคะ ตรงนี้เป็นเลดิสค่ะ เป็นเลดิสที่ ทำแปลงเล็กๆให้เขานะคะ ก็กำลังเกิดดีเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นมะเขือเปราะ มะเขือเปราะทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดงกะเพราค่ะ เวลาแตนทำสวนแตนชอบโรยๆไว้นะคะ เวลามันขึ้นมันก็ขึ้นพึบ หญ้าได้ฝนหญ้าก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ พอดีเนี่ยแตนทยอยถอนตอนเขามาตัดหญ้าแตนก็เว้นไว้ตรงนี้นะคะ เราก็มาใส่ถอนหญ้าเอาค่ะ ตอนนี้กะเพราเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีกะเพรามาเด็ดเอาได้นะคะตรงนี้เป็นมะเขือพวงนะคะ ตอนนี้ออกดอกหลายช่อเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น มะเขือพวงที่ติดลูกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ได้กินมะเขือพวงแล้วค่ะ อันนี้เป็นมะนาวไร้เมล็ดนะคะ เคยเก็บไปแล้วลูกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นดง โหระพามะเขือแล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบอันนี้เป็น กระเจี๊ยบที่เรา เก็บผลแก่ของเขาแล้วเอามาปลูกนะคะ ต้นเล็กมากเลยค่ะ ไม่รู้เป็นที่ดินหรือเป็นที่พันธุ์นะคะ แต่ตอนที่เราซื้อมาปลูกครั้งแรกแต่ต้นใหญ่มาก ตอนนี้ต้นเล็กๆ ตรงนี้เป็น แปลงแตงโมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาเก็บไปกินแล้วค่ะ ลูกเล็กมากเลยนะคะ จะทำวิธีไหนหนอที่แบบปลูกแตงโมแล้วได้กินผลใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเห็นบางที่นะคะ ที่เขาปลูกแตงโมเนาะเขาได้ลูกใหญ่มาก ของเรานี่ได้ ลูกเล็กๆนิดเดียวเองค่ะ แต่ก็สามารถกินได้แล้วนะคะ แต่เก็บไปกินลูกหนึ่ง ก็รสชาติก็หวานอมเปรี้ยว แต่ว่าแดงนะคะ เดี๋ยวแต่จะเก็บไปให้ ทานนะคะ ตรงนี้เป็นส้มโอ ส้มโอ 4 ลูกนะคะ งามๆเลยค่ะ ทับทิมสยาม อันนี้ก็เป็นมะนาวแป้นดกพิเศษ มันหล่น เดี๋ยวเก็บก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ลูกที่มันเป็นลูกสนิมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผิวเขาจะไม่สวยแล้วก็แตกด้วยนะคะ ก็เริ่มที่จะติดดอกอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เหลือแต่มะระจีนนะคะ แล้วก็มีต้นฟักอยู่ประมาณ 3-4 ต้น ข้าวโพดก็ไปหมดแล้วค่ะ ทุกอย่างตรงนี้ไปหมดแล้วนะคะ ตะไคร้ โหระพาเราก็ขุดแล้วก็เอามาลงไว้ตรงนี้ค่ะ ตอนที่มันอยู่ในแปลง ฟักทองฝั่งทางโน้นนะคะ ที่แต่ลงฟักทองไว้ นี่ อันนี้ก็เป็น มะเขือพวงที่เราเคยเอาปักชำนะคะ ก็ติดดีค่ะ ต้นตรงนี้ก็ปักชำนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยตามคลิปเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ เป็นต้นที่ปักชำนะคะ เด็ดปักชำเลยค่ะ ตอนนี้ในสวนนะคะ ก็ โล่ง สะอาดตามากๆเลยค่ะ เพราะว่า ให้คนมาตัดหญ้านะคะ ก็เดี๋ยว เราจะปลูกผักในครั้งต่อไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ผักไชยานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักสลัดของน้องโป๊บนะคะ นี่ที่เราย้ายลงมาปลูกนะคะ ตอนนี้เขาก็งามๆเลยค่ะ เขาเรียกอะไรสลัดกุหลาบของน้องโป๊บนะคะ ที่แตนทำคลิปไว้เนาะ อันนี้เป็นผักกาดแก้ว ผักกาดแก้ว นี่ค่ะ ผักสลัดของน้องโป๊บนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของแตนนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ว่ากันไปค่ะ